วันไหนๆปีไหนๆเดือนไหนๆก็เหมือนเดิมเนาะ ปัจจุบันธรรมนะ คนก็พูดเหลือเกินคำว่าปัจจุบันเนาะ แต่ไม่เคยรู้จักปัจจุบันเลย ไม่เคยได้สัมผัสความสงบ ของปัจจุบันเลย เนาะ ไปอยู่แต่กับอดีตกับอนาคต เนาะ สอดแสวงหา ผมเปลี่ยนสี เวลากลืนกินสรรพสัตว์ เนาะนี่เวลาไก่กัดกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนาะ ยังไม่เห็นยังไม่สำนึกเพราะขาดอะไรขาดความรู้สึกตัวขาดสติขาดปัญญา เห็นความไม่เที่ยง เห็นความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่ของตัวเองไม่เห็นเลยเนาะ เต็มไปด้วยอีโก้เต็มไปด้วยอาจารย์เป็นด้วยความหลงตัวเองเนาะ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าความเห็นวิปลาส ความเห็นวิปลาส ความเห็นผิดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเนาะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระพุทธเจ้านำมาสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้และเอามาประกาศ ด้วยความเมตตาแก่โลก กลับมองไม่เห็นคุณค่าของคนใจบอดตาบอด เนาะใจบอดเนาะ ศาสนาพุทธ พุทธศาสนาเป็นศาสนาอันเลิศเป็นคำสอนอันประเสริฐนี้ กลับ ไม่มีใครมองเห็น กลับมองเห็นในสิ่งที่โลกเขาขวนขวาย โดยเฉพาะ ชื่อเสียงเงินทองอำนาจ ซึ่ง เป็นเรื่องของกิเลสเป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องของสิ่งที่น่ารังเกียจของสำหรับนักบวช เนาะ ทุกวันนี้ โลกถึงเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยความเดือดร้อน เพราะอะไรล่ะ เพราะคนไปส่งเสริมตัณหาราคะ ไปแข่งขันเพื่อแย่งชิงให้ไม่ได้มา ไม่ว่าจะเป็นพิธีนั้นผิดหรือถูกก็ไม่แยกแยะ เนาะ ว่าสิ่งที่ได้มารับมานั้นมันบริสุทธิ์ผุดผ่องแค่ไหน และก็เอาไปใช้ในทางที่ผิดทางที่ทำลาย เนาะ จะมีเงินมีเป็นแสนล้านล้านล้านก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละถ้าเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องทางที่เกิดประโยชน์เนาะ จำไว้ มันไม่ได้อยู่ครับว่ามีเงินมากมีเงินน้อย มันย่อมเกิดปัญหา ของผู้ที่ครอบครองมันทำมันเนาะใช้มัน ใช้ให้มันเกิดคุณประโยชน์ แก่โลกแก่สงสาร แก่ตนและผู้อื่นเนาะ มันก็จะเกิดคุณูปการอันมหาศาลเหมือนกัน มันก็ผิดวิสัยนะทุกวันนี้ ที่ชาวพุทธเราไปยกเอาพระพุทธรูปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ ยึดมั่นถือมั่นทั้งที่พระพุทธเจ้าไม่รู้จักพระพุทธรูปนะ ซึ่งระบบธรรมะระบบพุทธะจริงๆอยู่ที่คนอยู่ที่ใจคน เนาะ อยู่ที่ตัวตนของเรา ค้นหาที่ตรงนี้ นะ แต่กลับไปนับถือเอาอะไรเป็นศาสนาผีศาสนาพราหมณ์ไปศาสนาอื่นไป นะ วัดวาอารามเลยเป็นแหล่งที่ทำมาหากินของคนโง่ คนโง่นะ พวกแสวงหาอย่างเงี้ยหลวงตาเรียกคนโง่ ที่สร้างกรรมไม่ดีให้ตัวเอง เนาะ หากินโดยทุจริตเนี่ยนะ หากินโดยมิชอบเนี่ย เป็นอาชีพไม่ชอบอ่ะ จริงไหม โดยเบียดบังนะเบียดบังนะ แต่ก็โทษพวกนี้ไม่ได้ ถ้าพุทธบริษัทสี่ศึกษาธรรมะศึกษาศาสนาของตัวเอง เขาให้ใส่บาตรพระไปใส่ไปบิณฑบาตกลับไม่ใส่กลับไปใส่บาตรที่พระปูนยืนอยู่นั่นนะกับบาตรเปล่านั่นนะ และต้องเอาปัจจัยเงินทองไปใส่อย่างเงี้ย สารพัดสารเพ เนาะ ง่ายเหลือเกินนะง่ายเหลือเกินเพราะไม่ศึกษามันง่ายไง ไปลำแก้บนแก้ผ้าแก้ผ่อนแพ้อะไรก็ไม่รู้ แก้เวรแก้กรรมซึ่งพระพุทธเจ้าไม่เคยสั่งสอนเลย เนี่ยอย่าไปโทษแต่พวกนั้นนะโทษพุทธบริษัทสี่ที่ขาดสติขาดปัญญาขาดการศึกษาขาดการเรียนรู้ ขาดความเข้าใจในศาสนาของตน อ่ะ หลวงตาพูดมาเนี่ย10 กว่าปีแล้ว อ่ะ ว่าศาสนาพุทธเรานี้เป็นอเทวนิยม ไม่ใช่เทวนิยม พูดถึงเรื่องการทำดีดีทำชั่วชั่ว พูดถึงอยู่ที่ความประพฤติหรือการกระทำที่จะพัฒนาตัวเองขึ้น นะ ไม่ใช่ไปให้ใครมาดลบันดาล ไม่ใครให้มาปลุกเสกตัวเองเราต้องปลุกเสกตัวเองพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตใจตัวเองโดยนำเอาพระธรรมเอาศีลสมาธิปัญญามาฝึกมาหัดมาเจริญขึ้นเท่านั้น นะ นี่ เดี๋ยวนี้ศาสนาพุทธเราเลยง่วยเป้เกียเสียขาเป็นศาสนาผีศาสนาพราหมณ์ไป เป็นศาสนายักษ์ศาสนามาร นะ โน่นเนี่ยไปสร้างเทเวศสุวรรณถือปูนปั้นอยู่นะ เวสสุวรรณไม่เห็นมาช่วยแย้มเลย เนาะ ช่วยได้จริงหรือเปล่า พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็ใส่กรงไว้กลัวคนมาตัดเอาเศียรว่างั้น มันบ้าบอคอแตกมากนะศาสนาพวกพุทธศาสนาเราตอนนี้ไปนับถืออะไรก็ไม่รู้ไปเชื่อยังไงก็ไม่รู้ทำไมไม่เชื่อศีล เชื่อธรรมะพระธรรมคำสอนล่ะไม่ศึกษาดูมั่ง อะไรล่ะข้อวัดปฏิบัติที่พึงมีที่พุทธบริษัทสี่ควรทำ เนาะ จริงไหม พระกลับไปใส่รูปประคำนะหน้าทองนะดากทองอยู่อย่างเงี้ย อะ บ้าบ้าบอบอเจ้าพ่อเจ้าแม่ อยู่เนี่ย อะ พญานาคพญาครุฑอะไรบ้าบอคอแตกไปหมดพญานาคก็ส่วนพญานาคครุฑก็อยู่ส่วนครุฑคนละภพคนละภูมิเนาะ มันไม่ใช่ศาสนาพุทธศาสนาพุทธต้องนำเอาศีลสมาธิปัญญา เรียกว่าไตรสิกขามาทำให้ขึ้นเจริญขึ้น ทำให้มีในตนทำให้จิตใจมาประพฤติมาแก้ไขตัวเอง ความประพฤตินิสัยตัวเองในทางที่ดีที่งาม นั่นเรียกว่าพัฒนาหรือภาวนา ฮะ นี่ นะ ขอให้พวกเราเนาะ อย่าไปโทษแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะ โทษตัวเราเองเนี่ยไม่ศึกษา ฮะ เดี๋ยวนี้โอ้ยพุทธาภิเษกนั่นพุทธาภิเษกเนี่ยไปเสกปูนเสกทองเหลืองอยู่เรื่อยไม่เคยเสกจิตใจตัวเองให้มีศีลมีธรรมเลย เนาะ นี่ คำสอนอันเลิศอันประเสริฐที่มีคุณค่า กลับไม่เห็นคุณค่า พูดมากก็มากเรื่องเนาะ มีคำถามไหมปาน็อต ให้สักสองคำถามเอา
ครับขอการหลวงตาคำถามจากไลฟ์สดครับคุณสุเทพ ขอถามหลวงตาว่า จ้องดูลมและชำเลืองดูลม จ้องดูความคิดและชำเลืองดูลมทำอย่างนี้จะเจริญก้าวหน้าผิดทำผิดหรือทำถูกครับ
ทำถูกต้องทำให้มากเจริญให้มาก เพราะเราสร้างระบบมาตัดกระแสแห่งความคิดนี่แหละแห่งการเกิดเรียกว่า ตัดไปตัดไปให้เห็นเกิดดับเกิดดับเพราะว่าระบบสติระบบแยะนะอานาปานสติเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ตัดกระแสแห่งการเกิดหรือเรียกว่าตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท เนาะ เพราะความคิดนี่ทรงพลังมากถ้าเราไม่ฝึกนะไม่ผลนะ ไม่ฝึกสติไม่ฝึกปัญญาตัวนี้ให้มีกำลังมากเท่าเทียมกับมันมันไม่สามารถที่จะไปตัดกระแสมันได้เพราะฉะนั้นการเจริญอานาปานสติทำให้มากเจริญให้มากเพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทขาดสะบั้น หรือทำลายล้างเนาะเหลือความบริสุทธิ์เหลือแต่ผู้รู้หรือพุทธะขึ้นเกิดขึ้นไม่ได้ยากหรอกเนาะขอทำให้อานาปานสติเนี้ยเจริญให้มากทำให้มากมันก็จบแค่นั้นแหละเนาะ
ครับขออนุญาตอีกคำถามครับจากคุณน้ำค้างกราบถามหลวงตาว่ามีคนชอบบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เราจะสวนเขายังไงดีคะ
กูเนี่ยลบหลู่เลยล่ะ เนี่ยมาขู่กู ฮะ <laughs> ไม่ต้องมาขู่กูหรอกพญานาค อะไรก็ตามขู่กูไม่ได้หรอก นะ กูกลัวแต่ความชั่ว นะ ไม่ได้กลัวหรอกไอ้พวกมีฤทธิ์นี่กูกลัวแต่ฤทธิ์สีดวงนะมันขี้ยาก นะ ส่วนพวกมีฤทธิ์มีเดชมีอะไรเทวทัตนี่ยิ่งเยอะเก่งกว่านี้ยังตกนรกอยู่เลยอย่าไปสนใจเลย เนาะ เทวทัตนี่โอ้ยเลิศมากในฤทธิ์เนี่ย ยังเอาตัวไม่รอดเลยอย่าไปสนใจเลยฤทธิ์เดชเทวทัตก็ทำได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราทำ เจริญในอานาปานสติในศีลสมาธิปัญญาให้ถึงจิตถึงใจเราจะสิ้นแห่งความกลัวคำว่าไม่เชื่อและลบหลู่เขาขู่คนโง่ นะกูนี่แหละลบหลู่เลยแหละไอ้ความชั่วเนี่ยเนาะ นะเอาเลยเนาะ กรรมคือการกระทำทำดีๆทำชั่วชั่วแค่นี้พอเชื่อพระพุทธเจ้ากูไม่ได้เชื่อหรอกไอ้พวกมาขู่กูเนี่ยนะ เนาะ นะอย่าไปกลัวมันเนาะกลัวการกระทำของตัวเองกลัวใจตัวเองเนี่ย นะจำไว้เนาะ ไม่รักเขาก็ไม่อกหักหรอกไม่มีความหวังมันก็ไม่ผิดหวังหรอกเนาะ อย่าไปกลัวทำไมเนาะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยถามณีโชติราโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปาจายิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง วะลังสาธุ